เยอะเลยค่ะเพื่อนๆสิกินเบิดบ่เนาะนี่เนาะยอดอวบๆใหญ่ๆสิสนุกเก็บเลยค่ะนี่ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนี่แม่สะอ่อนเด้เนาะ ยอดงามๆหม่องนี้ไหม ค่ะ งาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC พี่น้องสุขุสุขคนป้าอยู่มาเจอ ป่าผักเสี่ยนฝรั่งค่ะเพื่อนมึงเนี่ย เขาออกดอกแน่แล้วแต่ว่ากะยังเก็บได้อยู่ค่ะงามงามค่ะเพื่อน <coughs> นี่ <laughs> อยู่ข้างลำธารค่ะป้ายุเก็บไปเที่ยวนี้ป้ายุเสียไปคั้นส้มใส่ผักแป้นค่ะเพื่อนป้ายุปลูกผักแป้นกำลังงามงามบวบๆเดี๋ยวนี้ พอคั้นส้มเดี๋ยวเสียไปคั้นส้ม ผสมกันเนาะค่ะว่า <laughs> คือสิแซ่บนะ <laughs> ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาเก็บนำกัน มื้อนี้สิเก็บเอาหลายๆค่ะเพื่อนสิเก็บเอาไป ป้ายุสิเอาไปคั้นส้มแล้วแช่ช่องฟรีซเนาะค่ะ เห็นเพื่อนๆหลายคนเพิ่นเก็บไป คั้นส้มไปแช่ช่องฟรีซ กินได้นานๆเนาะค่ะกินเพราะว่าผักอันนี้เขาออกปีละครั้งค่ะ ค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามเด้อค่ะเพื่อนๆ ป้าอยู่กะขอบคุณเพื่อนๆ FC พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจ แต่ก่อนนี่บ่สังเกตเบิ่งเด้ค่ะเพื่อนบ่รู้จักนะ พอแต่รู้จักแล้วนี่ไปไสมาไสกะ สังเกตเบิ่ง ผักป่าเนาะค่ะเนาะโอ้มันแม่นมันหลายอีหลีตัวนี้ <laughs> มันมีเยอะมันเกิดเยอะเลยค่ะ แต่ก่อนนี่กินบ่เป็นบ่สังเกตซ้ำ พุ่มนี่ยอดงามๆเลยค่ะนี่ พุ่มนี่ ค่ะ เห็นบ่ค่ะอ่อนๆ หักปอกๆ ค่ะ ยอดอ่อนๆเนาะค่ะ ยอดอวบๆค่ะเพื่อน ยอดงามๆหม่องนี้ไหม ค่ะ น้ำไหล ลำธารเนาะค่ะ อากาศดีดีค่ะเพื่อนมื้อนี้บ่หนาวบ่ร้อนเนาะค่ะพอดีพอดีเลยอากาศสดชื่นนะ ยอดนี่ อวบอวบใหญ่ๆเบิ่งเนี่ยค่ะเพื่อน ค่ะ พุ้นน่ะ อยู่ริมคลองน้ำเนี่ยค่ะเพื่อนนี่ ค่ะ ตามคลองน้ำเยอะเลยค่ะเพื่อนอยู่ฝั่งพุ้นก็เยอะเยอะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนี่แหมสะออนเด้เนาะ ค่ะ ป้ายุก็สิย่างนำคลองน้ำไปเรื่อยๆล่ะค่ะเพื่อน เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าเขาเกิดอยู่ริมคลองน้ำเนาะค่ะโอ้เยอะเลย เห็นไหม กำลังออกดอกแล้ว แต่ก็พอเก็บได้อยู่เนาะค่ะเพราะ ยังอ่อนอยู่น่ะนะ ยังออกเขาออกดอกเขายังบ่ทันออกหมากนะคะเพื่อน เก็บเอายอดเข้าดอก หม้องนี้ได้แต่อวบๆเลยค่ะมึงไง ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยไปอยู่ได้หม้องนี้เนาะค่ะ ไปต่อค่ะไป น้ำใสใสค่ะเพื่อนมอง ค่ะแม่นมีปลาเนี่ยก็สิมองเห็นปลานี่ค่ะนี่น้ำใสเห็น พื้นข้างล่างเลยเนาะค่ะมึง ค่ะ น้ำฝนค่ะฝนตกหมู่บ้านฝนตก ฝนตกเกือบ ทั้งมื้อเลยค่ะหมู่บ้านเนาะค่ะ ยอดอวบๆค่ะ ยอดใหญ่อีหลีมึงค่ะ อวบๆอ่อนซ้อนแน่เนาะ ค่ะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ค่ะ กอนี่กอ ใหญ่กอนี่กอยอดใหญ่อวบๆมึงนี่ อ่อนซ้อนค่ะอู้น้ำไหลค่ะเพื่อน ออกดอกกะพอเอาได้อยู่ค่ะเพื่อน ยังอ่อนอยู่ อ่อนอวบนะ โอ้ย สนุกเก็บเลยค่ะเพื่อน <laughs> ค่ะ เจอยอดอวบๆใหญ่ๆสิ สนุกเก็บเลยค่ะนี่ เมื่อกี้ <laughs> ค่ะ มันยอดใหญ่ๆ สนุกเก็บเลยแบบอวบๆ เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้ป้ายุหมุนป่าเก็บผักเสี่ยนฝรั่ง ฝรั่งเดินผ่าน <laughs> ฝรั่งยืนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งก็คือสิ เขาเจ้าก็คือสิงงนะ แม่นมาหมุนป่าหาเก็บอีหยังในป่านะคะเพื่อน เมื่อกี้ป่าใต้ต้นไม้เนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาเจ้าเก็บ เขาเจ้าบ่รู้จักเด้ค่ะนี่ เขาเจ้ากินบ่เป็นเนาะค่ะ เขาก็เกิดอยู่ริมคลองน้ำอีหลีเด้ค่ะนี่ แถมยอดใหญ่อีกเบิ่งนะ ยอดใหญ่เบิ่งนะ คันบ่เก็บก็เสียดายค่ะเพื่อน เพราะว่ามันยอดใหญ่นะ ป้ายุก็บ่ได้เก็บริมทางปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าริมทางนี่ก็ย้านหมา ย้าน <laughs> นั่นเยี่ยวใส่เนาะค่ะ อันนี้เก็บอยู่ริมน้ำคักๆเด้ค่ะเบิ่งแหน่ คันบ่เก็บเอาก็เสียดาย มันยอดใหญ่ ทั้งย้านลื่นตกน้ำค่ะ เห็นบ่คะเพื่อน ยอดใหญ่ๆ เห็นบ่น่ะ คันป้ายุบ่เก็บเอาก็เสียดายนะ เพราะว่ามันยอดใหญ่อวบๆ งามนะ นะ เกิดอยู่คลองน้ำ ริมน้ำอีหลีเด้ <laughs> ย้านลื่นก็ย้านลื่น <laughs> ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะเพื่อน เบิ่งแหน่ ยอดใหญ่อีหลี เบิ่งแหน่ ค่ะ เสียดาย ไป ไป ยอดงามๆค่ะเพื่อน ค่ะ โอ้ สะออน สะออน มีแมง ค่ะ งามค่ะเพื่อน หม่องนี้อีออดอวบๆ เขาอยู่ค่ะ หม่องป้ายุมาเก็บนี่อยู่ริมคลองน้ำนี่ มีแต่ยอดงามๆค่ะเพื่อน นี่ ค่ะพุ่มเขียวๆข้างผักเสี้ยนป่านั่นจะเป็น ตำแยฝรั่งนี่ค่ะนั่นต้นตำแยฝรั่งเขาจะใบคันๆคายๆเนาะค่ะเนี่ย เพราะว่าจักหน่อยนี่คือสูงสูงท่วมหัวพุ่นนี่ค่ะนี่ ค่ะตอนนี้ยังเฮายังเก็บผักเสี้ยนป่าได้เนาะค่ะ อันนี้เขายังต้นเตี้ยยัง ต้นน้อยๆอยู่นี่เฮาสามารถเดินได้ เข้าได้เก็บได้เนาะค่ะแต่ถ้าเขาสูงกว่านี้นี่เขาบ่ได้เดะค่ะเพื่อนคันคายนะ มันจะเป็นขนเนาะค่ะขนคายๆนะ เห็นบ่คะเพื่อนเนี่ยต้นลำแห้งๆนี่ก็คือต้นตำแยฝรั่งนี่ค่ะเห็นบ่นะเวลาเขาขึ้นสูงเนี่ยท่วมหัวพุ่นเด้ค่ะนี่เฮาสิมาบูเก็บบ่ได้เนาะค่ะตอนนี้ยังพอเก็บได้อยู่ค่ะนี่มันฟังผลเห็นบ่ค่ะเห็นบ่โอ้ยฟังผล ลำแห้งๆนั่น นี่ฮอยคนเก็บไปค่ะเพื่อนนี่แสดงว่ามีคนกิน คนมาเก็บเนาะค่ะนี่เห็นบ่ ยอดนี่คนเก็บไปแล้วค่ะนี่แสดงว่ามีคนมาเก็บอยู่ค่ะแถวนี้ บ่แม่นมีแต่ป้ายุตัวค่ะ ค่ะเก็บนี่แล้วป้ายุก็สิกลับบ้านละเข้าบ้านละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้ายุสิไปเก็บผัก แป้นต่ออยู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะไปเก็บผักแป้นนำกันค่ะเพื่อน อยู่สวนบ้านป้ายุเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ายุสิเก็บ ผักแป้น มาคั้นส้มใส่กับผัก เสี้ยนป่านี่แหละค่ะผักเสี้ยนฝรั่งนี่แหละค่ะเนี่ย ผักแป้นป้ายุงามงามค่ะเพื่อนนะ ค่ะ ค่ะป้ายุจะตัดเป็นกอเลยเนาะค่ะเพราะว่า ตัดแล้วเขาก็สิ แตกออกมาใหม่เนาะค่ะ กำลัง งามค่ะ อ่อนๆเลยค่ะนี่อ่อนๆเลย ปีหนึ่งป้ายุตัดอยู่ ประมาณ3เทื่อค่ะเพื่อนป้ายุตัดไปคั้นส้มเนาะค่ะ ค่ะนี่อีกกอหนึ่งค่ะเพื่อนหลายกออยู่เด้อค่ะเพื่อน <laughs> ตัดเลยค่ะ อ่อนๆพอคั้นส้มดีดีค่ะส่ำนี่ บ่ต้องให้เขา แก่เนาะค่ะใบเขาสิหยาบนะ ผัก เสี้ยนฝรั่งที่ป้ายุเก็บมาค่ะเพื่อนป้ายุล้างไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะล้างได้ ไป3น้ำค่ะเดี๋ยวสิคั้นส้มเนาะค่ะนี่กับผักแป้นที่เก็บมาจากสวนค่ะนี่ ผักแป้นค่ะ คั้นส้มใส่ลองใส่กันลองเบิ่งผสมเนาะค่ะ เยอะเลยค่ะเพื่อน <laughs> สิกินหมดบ่เนาะนี่เนาะป้ายุสิเฮ็ดแช่แข็งไว้เนาะค่ะป้ายุขอบคุณเพื่อนๆ FC พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ